คือจริงๆกลัวกลับไปแล้วกลัวแบบกลับไปแล้วยิ่งเละกว่าเดิมอะ วันนั้นโทรมาแล้วจังหวะน้องเขาอาจจะยุ่งแล้วไม่ได้รับ แล้วเป็นคนแบบใจร้อนปุ๊บปับแบบอ่ะตรงนั้นก็ได้ลองดูซิอีกสักครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยพอทำมาแล้วแบบโอ้โหแบบเสียใจมาก
จริงๆหมอเนี่ยก็อยากให้คุณอ้อยติดต่อคุณหมอที่ทำเพราะว่าเขาจะรู้ว่าเขาใช้ความเข้มข้นเท่าไหร่เขาทำยังไงหมอเราอ่ะไม่ได้เรียนแค่การรักษาเราเรียนถูกเราต้องเรียนแก้แล้วบางทีอ่ะคุณหมอเขาจะดูแลให้เราโดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยไง
คือพอเขาทำมาเป็นอย่างเงี้ยเราก็แบบกลัวยิ่งแก้ยิ่งไปกันใหญ่ ไม่อยากจะคุยกับเขาเลยอ่ะในความรู้สึกมันเสียใจแล้วว่าตอนนั้นนะแต้มกดแล้วเขามี subcision ให้นิดนึงมีครั้งเนี้ยเขาทำปุ๊บครั้งแรกแล้วเป็นแบบนี้เลยอะค่ะ เสียดายและเสียใจมาก
ทำไมก้นหลุดเป็นสีขาวมันสะเก็ดเพิ่งหลุดเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ ตอนก่อนไปมันไม่ได้กว้างอย่างนี้ค่ะ แบบเสียเลยอะ
คุณอ้อยหมอแนทว่ามีหลาย way แรกจะกลับไปปรึกษาคลินิกเดิมแล้วให้เขาช่วยแบบแก้ มันจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยเพราะว่าหมอแนทคิดว่าเขาก็น่าจะมีวิธีในการที่จะช่วยเหลือคนไข้เนาะ
คือจริงๆกลัวกลับไปแล้วตอนนี้มันกลัวแล้ว กลัวแบบกลับไปแล้วยิ่งเละกว่าเดิมอะคือใจมันไม่ดีแล้วอะค่ะ อันนี้มาจากรอยแต้มกดทั้งนั้นเลยอะค่ะ
แต่ยังไม่เคยติดต่อคุณหมอเนาะ
ยังเลยค่ะ เพราะว่ามันไม่รู้จะคุยอะไรยังไงแบบมันเสียใจแบบ แล้วถ้าเขาแก้ให้เราแล้วมันยิ่งไปกันใหญ่ล่ะ เราจะทำยังไง